สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารัก ท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ ดูครับนาครับ นาสวยไหมครับทุกท่าน
ลงแล้วลงแล้วลงหมดเล่นปิดแอร์เลยโอ้
อ้าว นี่นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาต้นไม้มาปลูก ลืมต้นไม้ <laughs> ลืมเอาต้นไม้มา
ลูกว่าจังไดวะ
ก็ไปดูบ่อปลาแล้วก็ไปให้เหยื่อปลานะ ว่าจะปลูก แต่มันมี ต้นไม้อยู่ประมาณสี่ห้าต้นนี่แหละ เดี๋ยวฝากน้าเอามาปลูกให้ นะครับ งามบองามบอ โอ้ อันนี้นาใครเนี่ย โอ
นี่น่าจะ
้ โอ้อันนี้นาน้องสาวแม่ครูนะครับ โอ้ทางเพิ่นก็ตัดอยู่เนาะ เพิ่นมาหยุดถึงนี่เนาะ รถเข้ามาไม่ได้ ได้แค่นี้ อ๋อ ตรงนี้ของใคร ของเพิ่นเหมือนเดิม
นะ
อ๋อ อันนี้ของน้องสาว
นี่ของเพิ่นนี่ล่ะของเพิ่น
อันนั้นเป็นบ่อปลาของ เอ่อน้องสาวแม่ครู แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาของ แม่ครูนะครับ ว่าเป็นยังไง ผู้สาเตรียมจอบเตรียมเสียมมาจะขุดปลูกต้นไม้ <laughs> ลืมต้นไม้มาเฉยเลย อ่า สุดสรุปแล้วก็ นาก็ต้องไปปลูกให้ผมแทนพรุ่งนี้ ปลูก ให้หมดเลย โอ้ย โอ้นาของแม่ครูครับนี่ เขียวเลย ตรงนี้เราต้องมาปรับพื้นที่ใหม่สำหรับจอดรถเนาะ เอา กิ่งไม้ออก โอ้ เขียวมากเลยทุกท่าน โอ้แต่ แต่บ่อเราทำไมมันแหว่งอย่างนั้นนั่น
ฮะ
มันคือแหว่งแบบนั้น
เอาก็แบ่งแต่พอโอ้พังลง
ฮะ
คู่พัง
ครูพังลง อ๋อครู โอ้โหทุกท่าน โอ้งานเข้าแล้ว เป็น เขาเรียกว่า คันสะเนาะ คันสะ
บ้านนี้เฮานั่นคิดว่าเฮาสิล้อมหมด อ้อมมากับมาจับ อ้อมใส่ อ้อมโค่นมองอ้อม
คันสะโดนน้ำซับไปแล้ว แต่หญ้าเกิดเยอะเลยเนาะ ไม่ต้องอะไรมาปลูกหรอกหญ้ามันขึ้นเยอะแล้ว ปลูกยากเนาะ
อันนอกเขาก่ออิฐขึ้นอีกบ้าน
มันต้อง
เออนั่นบ้านอีแม่
มันต้องตัดหญ้าออกก่อนค่อยปลูกไม่งั้นก็ยาก
หน้าเจียวก่อนหญ้าลายดิ
เหรอ
หญ้าลายปลาขอบ
โอ
บ่มีเลย
้
ตัดบ่มีเลย
ฮะ
ก็หายไปเลย
โหดูครับดูใบข้าวครับ
หญ้าเน่า
เป็น ต้นมะม่วง ตั้งแต่ ปู่ย่าตาทวดนะครับ ต้นมะม่วงใหญ่ เรามาใส่เบ็ดดีไหมนี่นี่ปลาปะ นี่คนนี้นะครับเป็นคน ตัดหญ้านะ ข้าวกับข้าวกับหญ้าจะเท่ากัน พอเพิ่นตัดเสร็จเพิ่นก็ใช้วิธี เร่งปุ๋ย ตอนนี้ข้าวก็สวยขึ้นกว่า
เอาลงบ่บัด
ลงก็ฮอดล่ะ
อันนี้เป็นของนาแม่ครูนะครับนี่นี่นี่จากนี่นะครับ
เขาว่าเขาไปไว้ใส่ตอบมันงูเหลี่ยมแม่เหมือนเจ้าว่าผมไม่เป็น
จากนี่ ไปนู่นเลยครับต้นนู่นนู่น
เขาไปไว้ใส่เขาตอบ
นะครับ ไปนู่นเลยสุดสุดต้นไม้นะครับ
เอาตักไว้แต่ที่แรกนี่
ของแม่ครูนะครับ
ของผมอยู่อยู่ลุมแห่งแห่งคัก
มาเลย
ผู้ลุมแห่งคักอีก <laughs> เพราะมันมัน
นี่ครับเริ่มจาก ตรงนี้ก็ใช่นะครับ มาถึงนี่ แล้วก็มีต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ แล้วก็ไปกอไผ่นู่นนะสุดนั้นแล้วก็เลี้ยวนะครับ อันนี้จะไปนา ของน้องสาวแม่ครูอีก อีกไร่หนึ่งนะ อันนี้ก็ใช่นะครับตอนแรกผมวางแผนตรงนี้ว่าจะเป็น เป็นบ่อปลานะอันนี้ก็ล้มเหลวครับไม่ได้ทำ นะ อันนี้ของ ของน้องสาวที่เป็นครูนะครับนี่ ส่วนด้านนี้ก็เป็นของพี่สาวนะด้านนี้ พี่สาวแล้วก็น้องชายของแม่ครูนะครับทางนู้นนะครับ ตอนนี้ก็พากันมาดูแล้วทุกท่าน ไป ดูดูสิทำ ทำไมถึงทำ กับฉันได้
เขาตันเต็มเลยคือปิดตา
ตอนเรามาตอนแรกนะหญ้าก็ยังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะครับ มาเที่ยวนี้หญ้าขึ้นเต็มเลย มีหญ้าก็ดีครับเพราะว่าบ่อบ่อปลาจะไม่ได้ โดนกัดเซาะแต่ว่าโอ้ยขาดอีกแล้วครับบ่อปลา โดนกัดเซาะหมดแล้ว ตรงนี้นะครับที่ผมได้ดำเนินการเอา ฟางแล้วก็ มูลวัวนะครับมาลงเนาะ ตอนนี้ก็เขียวเลยครับ เขียวเลย ปลาน่าจะไปหมดแล้วของน้าแก้วนะของน้าน้าก้านนะไปหมดแล้ว เอานี่ไงมันขาดหมดแล้วนี่ มันน่าจะไปนู่นหมดแล้วไปหมดแล้ว นี่ตรงนี้ขาด
นอออก
หน่ออะไรทำไมมันเยอะป่านนี้เนี่ยนะเฮียนพวกเนี่ย
เจอหน่อไม้แล้ว
เอ้ยมาแมวมันหน่อไม้เนี่ย
แปลว่าปลานี่มันลงมานี่หมดแล้วเนาะ ปลาลงมานี่หมดแล้วเนาะ
แล้วกลับไปกลับมาแล้ว
แล้วกลับไปกลับมา
ยี่นี่แหละคือ
โอ้ย
หากินในป่าเขา
เอ้ยไปหมดแล้วทุกท่าน
คุณก้อนหนึ่ง
นี่มันทุกคนเลยปล่อยไปเห็นรถภาษา
นั่นเลยหน่อไม้ไผ่หวานค่ะเอามานะเอาไม้ไผ่หวาน
พี่ซุ่มหนึ่ง
โอ้คนกรุงเทพทำไมหากินเป็น
โอ้
ยโตมากับหน่อไม้
แก้ว
ไป
แก้ว
อันนี้ก็มีบ่
ไอ้เฮียเฮียนสับเลยไอ้แก้วสับมันจะเอาแต่หน่อมัน
ว้ายเอาไปทำไมแก่
ไม่คือลึกๆมันอ่อน
ๆไม่อ่อนไม่อ่อนพี่โอไม่อ่อน
นี่เจออีกแล้วหน่อนึง
ไม่อ่อนพี่โอ
ระวังหนามเด้อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งป้าเขาจะไปดูอยู่ เอ้ยมาเดี๋ยวคุณมาแม่มาแม่หน่อไม้ไผ่ช่องไผ่บ่
อุ้ยคือใหญ่แท้
มันขึ้นเง่าเด้ตัว
เออเธอไม่ต้องเอายาวเอาสั้น
โอ้โห
เก็บพี่เก็บ
โอ้โห เก็บเก็บ
เริ่มเริ่มรู้สึกว่าคันหมดแล้วนะคะ
คันแหละถ้าอยู่กับหน่อไม้เนี่ยคัน
ไฟใหม่นั่น
เอาคนกรุงเทพมาหาหน่อไม้
ก็บอกแล้ว
อ่าให้อาหารปลาครับบ่อแรกนะครับ
ร้อยประบุง
บ่อนี้เป็นบ่อของนักก้านนะครับ ให้เลยให้เลย โยนโลด มาบ่อมาบ่อเอิ้นน้ำที่ละป้า กุ๊ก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 
แน่นอน
นี่
กุ๊ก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 ให้มองเดียวไม่ได้ให้หลายมอง
หน่อไม้ไผ่ได้หน่อไม้
มาไหมนะเฮียน
ไม่มีปลา
อันนี้มันพังมันเลยดำมันเลยมันเลย
เขาเรียกว่าแพลงก์ต้นเนี่ยมันเยอะก็เลยเขาก็ไม่ไม่สนกับอาหาร ที่มนุษย์สร้างขึ้น
แต่แต่
อันนี้อาหารธรรมชาติ
พังอยู่เด้อ
เลยไม่มีเอาออก
อันนี้เป็นนาของป้าออนครับ
ตัดบ่เด่น
เป็น
เอาตัดได้โอ้
ตัดมันจะต้นเลยเด่น
เป็นพี่สาวคนโตนะ
โอ้
ครับบ่ตัด
คนที่สอง
เป็นบ้านหัวเพียง
เป็นหนาได้เกี่ยวมาเห็นนี่
เขาจะเพียงกันเนาะนี่
นี่หยาขึ้นเล็กไอ้โอ้ส่วงเข้ามาที่เนี่ยเห็นบ่แก้ว มันจะหก
งามบ่บ่งาม
มานี่มันที่ละปุ๋ยสองสอบ
ของป้าออนทั้งหมดเลยสุดหูลูก สุดเขตนู่นนะครับ
August September
เออ
November November เหรอเกี่ยว
ใช่ ไปก่อนปีใหม่อ่ะพฤศจิกา
เกี่ยวข้าวเสร็จก็
เก็บพฤศจิกา
เหลืออีก
มากินปลาพอดีเลย
ใช่เราเพิ่งไม่เอาไปไง ไอ้ที่ท่านโดนอีกเดือนเดียว นี่ก็ตุลาเอ้ย
มาแล้วครับ มาถึงขอบสระแล้วทุกท่าน นะครับ โอ้โห น้ำแบบเยอะ โอเคเลย นะ ไม่ขาดนะครับไม่ขาด นี่ขอบสระไม่ขาดนะก็เกือบนะ ทุกท่าน ดีนะเขามีหญ้าขึ้นมาทุกท่านแต่หญ้านี้มันบาดนะครับบาด คมมากนะครับนี่ เดินแบบทุกท่าน ถ้าใครไม่เคยเดินเด้อ เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนี่ละสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้ถ้าเดินนะเหมือนใบเลื่อยเลยนะครับนี่คมมาก นี่ผมเป็นห่วงตรงนี้แหละที่มันจะพังตรงนี้ แต่ก็คงได้ประมาณนี้แล้ว ถ้าปลามันจะขึ้นมาเนี่ยคงขึ้นน่าจะไม่ได้นะ ได้ไหมทุกท่าน ชืดวิ่งขึ้นมา กว่าจะผ่านด่านนี้ได้ นะน่าจะไม่ผ่าน ขึ้นมานี่ก็ มานี่มานี่แล้วจะไปไหนต่อล่ะครับ ไปไม่ได้มาถึงนี่ ถึงนี่ก็กระโดดไม่ได้ก็ต้องลงเหมือนเดิมนะ โอ้นั่นมีมีตัวนี้ยื่นออกไปด้วยแปลว่ามันพังพังช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็พัง ช่วงนี้ก็พัง แม่ครูเอาแหนมามาปลูกแล้ว ผักบุ้งนี่ โอ้โหเยอะเลยผักบุ้งโอ้ต้องเอาผักบุ้งออกแล้วครับทุกท่าน ไม่ได้ครับผักบุ้งนี่ มันจะ แพร่พันธุ์เร็วมากอะนะ โอ้โหไม่น่าผักบุ้งมาเลย เห็นไหมครับ เยอะเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาจะมีหรือเปล่า นะครับ นี่ทุกท่าน ในน้ำมีป่าในนา มีข้าวทุกท่าน สวยไหมครับ ตรงนี้ก็มี ต้นไม้ โอ้อันนี้มันมี ต้น น่าจะใช่นะผมว่านะ ใช่หรือเปล่าเนาะ ต้นสะเดาอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ โอ้ไม่ต้องปลูกยากเลยมีสะเดาอยู่แล้วครับนี่ น่าจะใช่นะสะเดาป่า นี่แหละครับ มาถึงนี่ก็อากาศดีๆนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยครับเดินเหนื่อย นี่นะครับบ่อปลา แม่ครูบัวนะฮะอันนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าจะมีปลาไหม
โอ้ยลูกอะไรเนี่ย
มาไหมมาครับนี่มาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มันมีปลาอยู่นะเนี่ย
ยิบยับยิบยับแล้ว
เอาหัวอาหารอีกว่า
บ่พ่อแล้วเฮ้ย
ให้เยอะเดี๋ยวน้ำเสียเนาะ
มันบ่เสียกับลูกน้ำกว้าง
น้ำบ่เสียจังสิเมื่อไหร่มันจะเต็มสระแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่างนั้นบุ๋ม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 เลยเนี่ยปลาอะไรมาแล้วเนี่ย
แต่ฝนตกหลายๆเนาะเฮ้ยเนาะ
มาอยู่
มาอยู่
นี่บ่อนี่มาอยู่ครับ นี่นะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับแต่นี้โอ้ชื่นใจจังเลยนะครับ เริ่มมาแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นปลาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ่อของน้องสาวแม่ครูอีกบ่อหนึ่งนะครับ คนที่ให้อาหารปลาเมื่อสักครู่เนาะไปดูกันเลยครับ
แกมันมากินแก
โอ้นี่นะครับ ไฮไลท์ของเรานะครับ ต้น ต้นหมากว่านะครับนี่ต้นหมากว่าต้นนี้ถ้าถ้าเอาไปแต่งแล้วก็เอาไปขายนะต้นนี้เป็นแสนนะ ไม่ขาย นี่ครับเขาซื้อขายกันเป็นแสนนะนี่ต้นว่า
ต้นว่า
แล้วก็ต้น มันน่าจะมีครับ จะต้องแต่งกิ่งใหม่ ตัดยอดมันลงมา อันนี้แหละเขาเอาไว้ประดับตามปั๊มน้ำมันบรรยากาศดีดีทุกท่านเย็นสบาย นี่นะครับ เหลือแต่หากระท่อมนะตอนนี้กำลังคิดกันอยู่ว่าจะเอาไม้ไผ่มาทำกระท่อมทำเถียงนา
ไม่ไผ่หรอกเอาเสาปูนเลย
เอาเสาปูนเลยป่ะสี่ต้น
ถ้าเราทำเราไม่เอาไม้ไผ่แล้วเราจะมาอยู่นา
โอ้
เนี่ยเราถมที่ไว้แล้วเนี่ย
อืมป้าแก้วลั่นแล้วนะครับป้าแก้วจะมาทำบ้านที่นี่แล้วนะผมก็จะมานอนเฝ้าให้ นี่นะครับ
แก้วแก้วมันเล็กอยู่ใส่ก่อนแก้ว
นี่นะครับ เพิ่นกำลังสำรวจจะทำ
นี่นี่นี่
บ้านนะครับน้องสาวแม่ครู
อยู่แถวนี้แหละจักอยู่แถวไหน
ดูพื้นที่
นี่ไงขั้นแดนมันนี่
นี่โอ้มันอยู่แถวนี้มันโค้งมากแต่พากันไปเห็ดเห็ดเห็ดเสียงหน้า
แล้วของแก้วอยู่ฝั่งไหน
อ๋ออันนี้ของน้องสาวแม่ครูกับแม่ครูนะ
ของป้าบัวฝั่งทางนี้
นี่ป้าบัวเขาถมไว้
ที่ก็เลยถมมาอีกให้ให้เข้ามาถม
เราบอกว่าอยู่ด้วยกันนะของเรามันมีอยู่แล้ว
ตอนนั้นน่ะ
อันมันบ่ถมไปทางหน้าเพิ่นบอก
บ่
มันอยู่แดนเลยเด้อ
ดินบ่ไปฮอดดอก
ดูนะครับทุกท่าน อันนี้บ่อปลาของป้าแก้วนะครับนี่ น้ำแบบสีเขียวเลยอะตามที่ผมมีไอเดียนะครับ เอานี่นะครับปลานะครับ เห็นไหมครับ เยอะมากเลย
ภาพมันสิไปเบิ่ง
ตอนแรกถ้าเอาเกงขาสั้นมานี่ลงแล้วนะครับ อดใจไม่ไหวเลย นะตอนแรกว่าจะเอา กระบะปูนมาเป็นเรือนะแต่ว่าพอดีใช้รถแมคโครนะเอามาไม่ได้เนาะ โอกาสหน้าจะเอามาใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ นี่นะ
โอ้ยงามมากงาม
อ่างามแต่
สวยไม่ต้องให้น้ำดำหรอกเราจะได้ว่ายได้
ยังไงก็ไม่ไม่ดำป้ายังไงมันก็เขียวไปเรื่อย หญ้ามันไอไอฟางข้าวมันปรับ
ตัวจะบ่มีสีจะสีนี่ไปตลอด
รอ
สวยไปตลอดอ่ะ เพราะว่ามัน
มาว่ายไง
มันไปทำปฏิกิริยาแล้ว
ผู้ยี่บอกอันจ้างจะมีแล้วว่าเราจะเอากระมังนั่นมาเราเราเสียมันขึ้นรถมาได้ กระมังที่
ไม่ไม่ไม่ใช่โอ้ยจะทำสระว่ายน้ำทำกระต๊อบน้อยแล้วสระ
ตรงนี้ว่ายได้เลยลงซะว่านี่
เพราะว่าไอ้ตรงนี้ไว้เลี้ยงปลาไว้ตกตกปลากิน
โอ้ย
เอื้อย
แก้วเขารักษาให้ตัวซ้ำนี่เด้อเฮ้ยให้ตัวเบิ่งเอาผลงาน
จากเล่นเลยนะนี่ถ้าใส่เกงขาสั้นมาลงเลยนะนี่
โอ้ถ้าลงตอนนี้ก็คันยุกยิกยุกยิกกลับบ้านไม่ได้
ไม่คันไม่คัน น้ำนี่สะอาดเลยครับ
ไม่คันตรงนี้ค่ะคุณลุงขา
โอ้
ขากลับบ้าน
โอ้ยา
โอ้ยปลามาแล้ว
นั่น
เปียกนั่นก็ยิ่งก็
โอ้ยปลานี่ตัวนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกเลยปลาน่ะมันสูง
มันเลี้ยวเห็นนะ
ของป่านี่เขาจุ
ปลาเหรอนั่นไม่ต้องเอามาลงแล้วปลาเหรอนั่นน่ะ
ปลาครับ
ปลาก็ซื้อมาลงให้สามพันตัว
โอ้ยแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ไม่ซื้อแล้วครับ
ปลาหมึกนะไอ้โอ้คนละปลา เท่านั้น
โอ้ยเท่าเท่านี้มันก็แพร่กระจาย
มันบอกแค่
ต้นแค่มีรอบๆเดียว
จับไปเลย
กินในปลูกใส่เนี่ย
จับไปไหนจับไปไหน
มันมีแล้วเขาบอก
จับไปเด้อ อ่าโบกมือหน่อยนิ่ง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 ๆจับนิ่งนิ่งๆอย่าใส่ไปอ่าหันหน้ามาหน่อยนี่หันหน้ามาหน่อยนี่ มาถึงแล้วนี่มาหันหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
สวยนั่นนี่คน
เฮียนเฮียนตัวย่องแต่เขาไม่บุญตัวบ่ย่องเอื่อยเลย
เอาของป้าก็งามอยู่แต่ว่าเปรียบเทียบ
โครงการใหญ่นะครับ ป้าจะมาทำกระท่อมน้อยคอยรัก
โลกแล้วสิมาอีอยู่บ่ล่ะมาอยู่บ่
มาสิ
เออ
เฮ้ยเราไม่ได้รับปาก
ไอ้โอ้รับปากนะ
เออมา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 อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ไม่ได้รับปากแต่บอกว่าอะไรนะจะเอามาฝังเสาสี่ต้นแล้ว
ต้นมาน้อย
บ่ต้องลงไปเทศดอกจะไป
โอ้ยท้อง
ไม่ทำสี่ต้นนะหกต้น
หกต้นนะครับ
เฮียนป้าบัว
โอ้ยท้องฟ้าก็สวยทุกท่าน
พี่บ่มาบ่มาบ้าน
อุ้ย นะ
พี่บอกเข้าไป
สุด
ที่ที่แก้วต้นนึง
สุดๆเลยครับ สุดๆเลย
บ่ให้เกี่ยวอยู่คู่สารนี่
ไง
เอาคุณโอ
โอ้ยอยู่สวน
คุณโอจะจะถือนานไหมนี่ มา
เอาไปวาน
วานเลย
ไปนึกว่าถือ
น้ำงาม
อ่าเจ้าของสระเพื่อนนี่เจ้าของสระครับ
เกี่ยวเบิ่งเฮานางบนเปลี่ยนอย่างนี้เฮ้ยอย่าเข้าใจว่าโอ้ยเฮ็ดกันบ่แม่นเฮานางเหยียดซอยเบิ่งปลาตู
นี่ไงที่ทำให้
นี่
ผัวเฮาอยู่หุ่นผัว
อยู่สองอัน
ยามบ่ได้ดิ
เฮาจนมาเบิ่งผัวจนว่าย่ายเฮีย
ฮะ
นอนเฝ้าสาสั่น
นตกน้ำบ่นอนเฝ้าตาเที่ยว
ไปอยู่สายสั่น
ผัวเฮาขี่รถมาหาเฮามานาง
ฮะ ตรงไหน
ตกน้ำบ่
เบิ่งเฮา
นอนนอนตรงไหน
ถึงหอดน้ำมันงาม
เราไปสั่งเอาปลาบึกเออปลาหมึกมือเขามาส่ง
ตรงหญ้าแห้งนะบ่
สั่งยัง
บ่ได้สั่งแล้วไปสั่งมื้อนี้ถามกันซะก่อนตัวเนาะ
เอาเอาพันหนึ่งเกี่ยวเอาสองพัน
เอาจังได
โอ้จะมาอยู่ไหมอ๋อ้
โอ ยทุกท่าน
น้ำทำไมสวยจัง
ก็น้ำตรงนี้เลยสวยมากเหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ ต่างกันฟ้ากับเหวเลยอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันบ่นั่นเนาะ
มันเป็นดินลูกรังด้วย
ดินหิน
โอ้โห ดวงดีมากเลย งามมากเลยเหมือนน้ำมะพร้าวเลยอ่ะ
เบิ่งไปนั่งมือได้ก็จนเปลี่ยน
เห็นไหมครับมันจะมี มันจะมีตัวนั้นแหละที่มันปรับน้ำน่ะ เป็นฟางข้าวกับ มูลวัว ซึ่งของผมเองสงสัยตัวนั้นแหละดินถมและดินเรามันถมเฟือง
เราต้องทำใหม่เนาะ
มันต้องทำใหม่อีกก้อนหนึ่งมาลง เห็นไหมของไอ้นาก้าน่ะก็ยังยังยังครึ่งหนึ่งนะ
ของนักการโอ้เต็มเลย
ของเราไม่มีของเราโดนถม <laughs> นี่ครับแล้วก็ คูสระนะครับ ก็แน่นเลยนะครับนี่ แน่นเลยอ่ะ หญ้าก็เต็มเลยอ่ะ ฮะ โอ้หญ้าตามขอบขอบสระน่ะสวยมากเลย
อันนี้มาอีหยังนะ
นี่ไม่ไม่มีผักบุ้งเลยนี่แจ๋วเลยนี่ ทุกท่าน โอ้ สวยมาก สุดลูกหูลูกตา บั้นปลายชีวิตทุกท่านมีทุ่งนามีบ่อปลา มีเถียงนาน้อยก็โอเคแล้วทุกท่านเนาะ นะครับ